ดอบอลโชว์นักข่าวกันนะ กล้องกำลังจับกูพอดี เพียงใดเปลี่ยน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 ใดจ้า
Focus on the here and now. A match that has the capacity to delight and dazzle, no matter who used to play it in. Osimhen. And the keeper really reacted.
โอ้ยสุยไปหน่อยเดียวแม่ง
มุมกับบ่มีมันยิ่งได้จังใดวะเออกูละงงน้ำเว้ยเฮ้ย
ส่งกลับมาให้กูเมโซ่กูครึ่งบังบังบังมีช่องอะไรกระชากแล้วกูกระชีบแม่มันจะเจอเนี่ย หวานจวยจวยครับผม บักไม่เขียวมันจะโดดต่ำกูแห้งเดี๋ยวให้ปลาร้าหัก ค่อยๆนะโอ้โห หวานจวยครับผม
Just a drop of the shoulder, and the finish is sublime. He sees the keeper's position and just chips it over him. It's a
ขอใส่ความสามารถเฉพาะตัวและก็ชีพด้วยลายเส้นของผมมาแยมีครับ
ยายมันต้องจังซี่น้อง สุดยอด
ยาฮี เย้า สะใจครับ โคตรแตกว่าขันยิ่งเก่าให้บอกว่าหวานจ้วยครับหวานจ้วย ขอเร่งสปีดอีกจักบาทนะครับโอ้โหมันเร็วเกินไปผ่อนลงยังไง เกือบใช่ละเติมแม็กเขียว
โอเคเพื่อนกูมาแล้วโอ้โห ปัดได้ยังไงวะ อู้เสียดายว่าตัดสินใจเร็วไปนิดนึง ขอโชว์ลูกปัดด้วยปลายมือโอ้โหบีซุ่มคักซุ่มแน่นะวะ ไหลไหมผมไหมครับไอ้ปูนซีเมนต์ก็ซัดด้วยสายซื่อๆเนี่ย <laughs> ว้ายผมเมสันกินบูดครับไม่เขียวคนเก่า หวานจ่วยอีกแล้วลูกเนี่ย ไหลมาไหลมาโอ้โหเข้าซ้ายไม่ต้องจับครับ <laughs> ไม่ต้องจับครับ <laughs> ซัดสวนเข้าไปเลย <laughs> อย่า หัวเข่าเหลินครับ <laughs> สะใจครับ
Nil here. And there we have it. We've reached the halfway mark now here by the banks of the Thames.
ใส่เบอร์17ผมก็ยิ่งบ่ได้ <laughs> ได้ยินข่าวว่าโค้ชแท็กสิเปลี่ยนให้ใส่เบอร์7นี่กดดันครับเซ็ตเหงือครับโซ่กดดันครับนำ2-0ปานนี้แพ้ข่อยก็เงือดหลาย
มึงกอกบักสองเศร้าใส่ขวดมาบ่นี่อยู่ในถุงส่งกูนี่ละ
เอาเอ้ยกล่องมันคือบ่ติดโอ้ยวึ่งเอ้ยมันก็บ่ตรวจเบิ่งก่อนเนี่ยเนาะหลีกทางเลยครับบอลสิเตะแล้ว
อ๋อกะเพราหมูกรอบหรือหมูสับนะที่รัก อ๋อโอเค
โอ้ยมันก็คุยหวานจ่วยเถอะเนาะ
มือแรกที่โค้ชไปเซ็นสัญญาไอ้
แล้วว่าจังไดไอ้
มาใส่กูลงตัวจริงอย่างสม่ำเสมอ
สรุปเป็นไงไอ้
ก็ยืนซื้อบื้ออยู่กับซุมึงนี่ละ
So Underway again here.
37 ออก 16 เข้าครับ เขียดเด้ ฝ่าเปลี่ยนผมออกค่ะโค้ช เอ้ยให้กูลงไปเล่นแน่ได้ใช้ความรอนะเว้ยอย่าเพิ่งเตะครับ18 ออก 9 เข้าครับ
ฟาวเลียนออกมาเร็วๆบอกกล้ายิงทีมเก่าอ่ะมึงอ่ะเดี๋ยวกูจัดการเองเอ้ยถอยลงมาเดี๋ยวกูดันขึ้นไป เสื้อใจกูรถเพียง
9 ออก 7 เข้าครับรอบนี้เป็นของแมนยูเปลี่ยนนะครับเด้อ
เร็วๆฟาวออกมาฟาวออกมาเดี๋ยวสิไปซ้ำให้ <laughs> ไปเลยไอ้ตามนั้นเลยโอเคน้อง สสิได้ลงเนาะ นาทีที่70กว่าแล้ว เอากรรมการเป้าเห็นหยังวะงงเลยกูใส่เบิ่งนามันเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยบักไม่เขียวเอ้ยมันก็บ่เช็คไล่นะเนาะกลายเป็นเครื่องเป็นโตคุณนะโอ้ยขอโทษเพื่อน <laughs> มันโอเวอร์
มึงกับหูจักเปลี่ยนทีเดียวคือแมนยูเขาเนี่ยเนาะ
โคตรจะหยังดอกเปลี่ยนผมบอกเลยผมเรียนได้อีกอยู่แหมโอ้เฉียดแล้ว <laughs> หุ่นหวยเอาละว่าพลังกูมาไหมไว้กูขอกระชากจังบาทเนี่ยขอดันขอกระชากกูลงมาเมื่อกี้นี่มาไหมยิงแม่มันจะเชื่อเนี่ยแหละครับ <laughs> ผมคีเลียนเอ็มปะเป้ขอแอกหวานจวยจักบาทนะครับ โอ้สุดยอดเป้สุดยอดเพื่อน <laughs> สุดยอด โอ้ยคันได้กระชากเนี่ยแห้งใหม่ๆเนี่ยไม่ไผ่ท่านผมดอกครับ <laughs> หวานจวยครับผม ให้มันได้จังสี่สิว่าเป้น้องสุดยอด <laughs> เอาผมหลุดดีว่าขอตอกส่วนให้ไอ้ซึ่งนี่จุดยิ่งแมนโอ้โหเรดาร์เสียครับโอ้เสียดายนะวะโอ้เสียดาย มันยิงกูคักแน่แท้ สุกเวิงซอยกูเนี่ยเนาะสมกองหลังนี่ไปไปไปเดี๋ยวกูเตะขึ้นไป ไป บักโซ่มันก็เติมซ่าเนี่ยมันต้องยากไอ้แลนมาปีกเนี่ยโอ้ยดันไปเองแม่งกันนะเอาไหนวะเอาทรงให้บักไม่เขียวกันได้วะกระชากแล้วก็ยิงซ้ายจื้อๆนี่แหละครับ ว้ายสะใจครับว้ายถ้าผมอยู่ในกรอบเขตโทษนี่ป่านหมาจอกครับผม <laughs> จอบอยู่ กระชากนิดเดียวแล้วก็จบสกอร์ครับ <laughs> สุดยอดน้องไม่เขียว
Superb. Just look at his skill here, and the finish is just as good. That's an excellent goal.
แค่ผมใช้ความสามารถเฉพาะตัวในการกระชากนิดเดียวก็สามารถจบสกอร์ได้แล้วครับผม เพราะผมคือไอ้ไม้เขียวกินบูดครับ
มันต้องได้จังซี่น้องโอ้ยสุดยอดอีหลีว่าพวกมึงนี่
And the referee blows for full time.
กรรมการเป่านกหวีดเบิดเวลาครับผมแมนยูตบฟูแล่มไป 4-0 ครับผม
สุดยอดอีหลีว่ากินบูดเพื่อนโอ้ยเป็นไงสูงมากกูสุดยอดบ่สุดยอดน้องโอ้ยไอ้เป้กับบ่ธรรมดานะเจ้าเนี่ยมากอดจังหวะนั้นล็อกคอตีเขาจังหวะนั้นเอ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่ต้องเสียใจนะเพื่อนดีแล้วที่โดนสี่ลูก อ้าวฮานี่แหม่
มึงก็เฝ้าแล่นหนีแหม่โอ้ยไปก่อนเดี๋ยวโดนกระทืบ <laughs> ห่วยห่วยห่วยจูดไอ้ไปหาเรื่องมาแล้วก็แล่นเขามากลุ่มนี่บ่เจ้าออกไปทำไม <laughs> กูบอกเมียว่าคันแม่นยูชนะกูจะกลับบ้านเที่ยงคืน <laughs> โอ้วีซ่ามึงได้ทนคือได้หลายแต่ว่าเพื่อน
เออไอ้โค้ชแต๊กเพิ่นไลฟ์สตรีมสดมื้อใดแน่วะ
<laughs> จันทร์พุธศุกร์เว้ยน้อง
โอเค เอาละเพิ่นสิลงคลิปมื้อใดแน่ไอ้ผมถ่าเบิ่งโดนแล้วเด้นี่
อ๋อ อังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์อาทิตย์เพิ่นสิลงคลิปตัวน้อง
เออพ่อใหญ่ได้ยินข่าวว่าอันโค้ชแต๊กเพิ่นไลฟ์สตรีมเปิดหมอลำให้ FC ที่เขามาเบิ่งไลฟ์สตรีมเต้นพร้อมบ่
แม่นอีหลีจ้าโอ้ยหน่วยยาวอยู่เบิดขึ้นเอารถมือขึ้นเนี่ย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวเขาไปเบิ้งสั่นโค้ชแต๊กครับได้ยินข่าวว่าเดี๋ยวนี้ขึ้นไลฟ์สตรีมให้ FC เขาไปเบิ้งแบบสดๆนำบ่ครับโค้ชครับผม อันบนอันอยากสิฮู้ว่าไลฟ์สตรีมมื้อใดแน่ครับบอกนะครับผมจะได้ไปทาเบิ้งคือกันครับผม
จันทร์พุธศุกร์นะครับไลฟ์สตรีมเวลา2ทุ่มถึง4ทุ่มครับผม
ครับผมได้ยินข่าวว่าวันที่ 28 กันยายน 2567 นี่สิมีเกมตัวใหม่เข้ามาแม่นบ่ครับ
ถูกต้องแล้วครับ ตั้งแต่วันที่ 28 นี่เป็นต้นไปเฮาสิ rerun EP 1กันใหม่เป็น FC 25 ครับ
โอ้ อันที่เขียนอยู่ทั้งหลังโค้ชแต๊ก FC 24 นี่คือชื่อเกม แต่ว่าเกมตัวใหม่นี่สิมีชื่อว่า FC 25 แม่นบ่ครับ
ครับผม FC 25 เฮาสิ rerun EP 1กันใหม่ภาพสมจริงกว่าเก่าม่วนแน่นอนครับผม
ผู้ที่สิเข้ามาสมัครติดตามแบบ VIP นี่สิได้อิหยังแน่ครับโค้ช
จะได้เบิ่งคู่ไลฟ์สตรีมคู่ใหญ่ๆคู่เอกครับผมแล้วก็คลิปคู่เอกครับผมต้องขออนุญาตสงวนลิขสิทธิ์คู่เอกไว้ให้ VIP เบิ่งครับผม
ขอให้โค้ชแต๊กโชคดีครับ
ขอบคุณครับ